สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดและเปรียบเทียบระยะทางนะคะ การวัด เส้นทางเป็นแนวตรงเรียกว่าระยะห่างนะคะ ถ้าการวัดความยาวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เรียกว่าระยะทางค่ะวันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูนะคะหน้า109 110 111สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะเปิดหนังสือเล่มสีม่วงหน้าที่173นะคะเรียนเรื่องการวัดและเปรียบเทียบระยะทางนะคะ นักเรียนดูระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับตลาดนะคะบ้านใบบัวกับตลาด425เมตรนะคะ ต่อไประยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับโรงเรียน205เมตรต่อไประยะห่างระหว่างโรงเรียนกับตลาด510เมตร ทีนี้ก็บอกว่าใบบัวเดินทางจากบ้านไปตลาดเป็นระยะทาง ระยะทางก็คือจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือบ้านใบบัว มาหอ บ้านใบบัวมา หอนาฬิกาก็192เมตร ต่อไป จากหอนาฬิกา มาตลาดก็อีก380เมตรเพราะฉะนั้นเราก็เอา192บวก380ก็จะได้เท่ากับ572เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นการวัดระยะทางระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งทำได้โดยวัดความยาวตามเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าเส้นทางเป็นแนวตรงความยาวที่วัดได้อาจเรียกว่าระยะห่างระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งนั้น ต่อไปบอกระยะห่างและระยะทางระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งต่อไปนี้ เขาบอกบ้านใบบัวกับโรงเรียนบ้านใบบัวนักเรียนดูบ้านใบบัวกับโรงเรียน ระยะห่างก็คือ205เมตรระยะห่างก็คือจะเป็นเส้นตรงนะคะ ต่อไประยะทางก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะจากบ้านใบบัวมาหอนาฬิกา192เมตรจากหอนาฬิกาไปโรงเรียน220เมตรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา192บวก220ก็เท่ากับ412เมตร ต่อไปข้อ2โรงเรียนกับตลาดนักเรียนดูโรงเรียนนะคะกับตลาด ระยะห่างก็คือ510เมตรทีนี้มาดูระยะทาง ระยะทางก็คือจากโรงเรียนมาหอนาฬิกา220เมตรจากหอนาฬิกา มาตลาด380เมตรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา220บวก380ก็จะได้600เมตรนะคะ ต่อไปบ้านใบบัวกับหอนาฬิกามันจะมีเฉพาะระยะทางนะคะเพราะฉะนั้นระยะทางกับ ระยะห่างจะเท่ากันก็คือ192 เมตรค่ะเรียนมาดูนะคะเขาบอกนักกีฬาสีเหลืองกระโดดไกลได้1เมตร50เซนติเมตรเขาจะมีนักกีฬานะคะหลายสีทีนี้มาดูนักกีฬาสีฟ้ากระโดดไกลได้1เมตร20เซนติเมตรนักกีฬาสีแดงกระโดดไกลได้95เซนติเมตร นักกีฬาสีเขียวกระโดดไกลได้1เมตร25เซนติเมตร นักกีฬาสีเหลืองกระโดดไกลได้1เมตร50เซนติเมตร ทีนี้เขาถามว่านักกีฬาสีใดกระโดดไกลได้ระยะทางมากที่สุดนักเรียนมาดูนะคะนักกีฬาสีแดงกระโดดได้ระยะทางน้อยกว่า1เมตรก็คือเขาได้แค่95เซนติเมตรใช่ไหมคะสีอื่นๆกระโดดได้ระยะทางมากกว่า1เมตร เพราะงั้นนักกีฬาสีแดงก็กระโดดไกลได้น้อยที่สุด ต่อไปมาดูระยะทาง1เมตร20เซนติเมตรกับ1เมตร25เซนติเมตรและ1เมตร50เซนติเมตรก็จะได้ว่าระยะทาง1เมตร50เซนติเมตรมากที่สุดหรือไกลที่สุดเพราะฉะนั้นนักกีฬาสีเหลืองกระโดดได้ระยะทางมากที่สุด วันนี้เดี๋ยวครูให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูนะคะหน้าที่109นักเรียนมาดูนะคะแบบฝึกหัดหน้า109เล่มสีชมพูนะคะการวัดและเปรียบเทียบระยะทางนักเรียนดูโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นระยะห่างก็คือ680เมตรต่อไประยะห่างระหว่างสนามเด็กเล่นกับบ้านใบบัวก็คือ489เมตรระยะห่างระหว่างบ้านแก้วตากับบ้านใบบัวคือ520เมตรนะคะ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อ1เขาถามว่าแก้วตาเดินจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางเท่าไหร่นักเรียนก็ดูบ้านแก้วตา เดินไปโรงเรียนเนี่ยเส้นตรงเลยก็คือ705เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่2เขาถามว่าใบบัวเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนผ่านหอนาฬิกาเป็นระยะทางนักเรียนดู บ้านของใบบัวนะคะ ไปถึงหอนาฬิกาเป็นระยะทาง225เมตรนะคะต่อไปจากหอนาฬิกาไปโรงเรียนอีก420เมตรเพราะงั้นเราก็ต้องเอามารวมกันก็คือบวกนะคะเพราะฉะนั้น225บวก420ก็จะได้645เมตรค่ะ ต่อไปข้อ3ระยะห่างของโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นนักเรียนก็ดูโรงเรียนกับสนามเด็กเล่นก็ห่างกัน680เมตรนะคะต่อไปข้อ4ระยะห่างของบ้านใบบัว กับสนามเด็กเล่นเท่ากับ ระยะห่างเนี่ยค่ะระหว่างบ้านใบบัวกับสนามเด็กเล่นก็คือ489เมตร ต่อไปข้อ 5 แก้วตาเดินจากสนามเด็กเล่นกลับบ้านเป็นระยะทางนักเรียนก็ดูสนามเด็กเล่นก็ต้องผ่านมาทางหอนาฬิกาก็คือ378เมตรต่อไปจากหอนาฬิกามาบ้านแก้วตาเข้าอีก338เมตรเราก็เอามาบวกกันนะคะก็จะได้716เมตรค่ะ นักเรียนดูนะคะเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะนิดเดินไปวัดเป็นระยะทาง120เมตรฟ้าเดินไปวัดเป็นระยะทาง80เมตร50เซนติเมตรนิดเดินไปวัดเป็นระยะทาง ต้องมากกว่าเพราะ120มากกว่า80นะคะมากกว่าระยะทางที่ฟ้าเดินไปวัดนะคะต่อไปข้อ2ใบบัววัดระยะทางจากบ้านไปบ้านขุนได้125เมตรใบเตยวัดระยะทางจากบ้านไปบ้านแก้วตาได้119เมตร65เซนติเมตรวัดระยะทางจากบ้านใบบัวไปบ้านขุนก็ต้องมากกว่าระยะทางจากบ้านใบเตยไปบ้านแก้วตาเรียนดูข้อ3นะคะหนังสือเล่มสีแดงอยู่ห่างจากโต๊ะครู190เซนติเมตรหนังสือเล่มสีฟ้าอยู่ห่างจากโต๊ะครู1เมตร90เซนติเมตรเพราะ1เมตร90เซนติเมตรก็คือ190เซนติเมตรเพราะหนังสือเล่มสีแดงอยู่ห่างจากโต๊ะครูเท่ากับหนังสือเล่มสีฟ้า ข้อที่4นะคะโต๊ะเรียนของต้นกล้าอยู่ห่างจากโต๊ะครู240เซนติเมตรโต๊ะเรียนของขุนอยู่ห่างจากโต๊ะครู1เมตร50เซนติเมตรเพราะฉะนั้น1เมตร50เซนติเมตรก็คือ150เซนติเมตรนะคะ โต๊ะเรียนของแก้วตาอยู่ห่างจากโต๊ะครู1เมตร50เซนติเมตรก็คือ115เซนติเมตรเพราะฉะนั้นโต๊ะเรียนของต้นกล้าอยู่ห่างจากโต๊ะครูมากกว่าโต๊ะเรียนของขุนโต๊ะเรียนของแก้วตาอยู่ห่างจากโต๊ะครูน้อยกว่าโต๊ะเรียนของขุนนะคะ ต่อไปโต๊ะเรียนของต้นกล้าอยู่ห่างจากโต๊ะครูมากกว่าโต๊ะเรียนของแก้วตานักเรียนดูนะคะเติมคำตอบผลการแข่งขันขว้างจักรหญิงของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่งนักกีฬาสีแดง ขว้างได้7เมตร59เซนติเมตรเพราะฉะนั้น7เมตร59เซนติเมตรทำเป็นเซนติเมตรก็จะได้759เซนติเมตรนะคะต่อไปนักกีฬาสีเหลืองขว้างได้895เซนติเมตร นักกีฬาสีเขียวขว้างได้780เซนติเมตรนักกีฬาสีชมพูขว้างได้8เมตร75เซนติเมตร8เมตร75เซนติเมตรก็คือ875เซนติเมตรนะคะทีนี้มาดูผลการแข่งขันเพราะฉะนั้นเหรียญทองก็คือคนที่ขว้างได้ไกลที่สุดก็คือนักกีฬาสีเหลืองนะคะได้895เซนติเมตรต่อไปเหรียญเงินได้แก่นักกีฬาสี ชมพูเพราะเขาขว้างได้875เซนติเมตรต่อไปเหรียญทองแดงได้แก่นักกีฬาสีเขียวคือเขาขว้างได้780เซนติเมตรนะคะ เนี่ยดูข้อ2นะคะผลการแข่งขัน พุ่งเครื่องบินกระดาษใบบัวพุ่งได้5เมตร95เซนติเมตรเราทำเป็นเซนติเมตรก็จะได้595เซนติเมตรต้นกล้าพุ่งได้695เซนติเมตรแก้วตาพุ่งได้980เซนติเมตรขุนพุ่งได้6เมตร8เซนติเมตรก็คือ608เซนติเมตรนะคะออมสินพุ่งได้10เมตร15เซนติเมตรก็คือ 1,000 กับ15เซนติเมตรค่ะเพราะฉะนั้นเครื่องบินของออมสินนะคะพุ่งได้ไกลที่สุดต่อไปเครื่องบินของใบบัวพุ่งได้ใกล้ที่สุด เครื่องบินของออมสินนะคะพุ่งได้ไกลกว่าเครื่องบินของแก้วตาถ้าเครื่องบิน พุ่งได้มากกว่า6เมตร50เซนติเมตรจะได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับรางวัลได้แก่ ต้นกล้าแก้วตาออมสินวันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูหน้าที่109 110 111นะคะสวัสดีค่ะ